ก็เป็นแม่ค้าพัฒนามาอยู่หน้าคอมมีร้านย่อมย่อมนั่นก็ขายนี่ก็ขายวุ่นทั้งวันเช็คสต็อกออกบิลกันไปแพ็คเองส่งเองก็ฟินจะตายตื่นมาก็คลิกคลิก บ่ายแล้วก็คลิกคลิก ตกเย็นก็คลิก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 กันทั้งวันจะกินก็คลิกคลิก อิ่มแล้วก็คลิกคลิก จะนอนก็คลิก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 กันทั้งวันรีวิวอะไรเธอไลค์ก็ปลื้มจังออเดอร์กันยังสั่งเลยคลิกคลิก ถ้ารักแม่ค้าสั่งมาคลิกคลิกจะจีบแม่ค้าช่วยกันนะอุดหนุนสักนิดจะได้สนิทหาประจำให้คุ้นกันไว้และค่อยขยับมาเป็นแฟนก็ดูกันไป ทักเลยสั่งเลยจะรออะไร ตื่นมาก็คลิกคลิกบ่ายแล้วก็คลิกคลิก ตกเย็นก็คลิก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 กันทั้งวันจะกินก็คลิกคลิก อิ่มแล้วก็คลิกคลิก